อ้าวสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับอ้าวช่างเขียว เอาทำไมไม่ทำงานล่ะ
แย่อีกแล้วครับ
ฮะ
ฉันเขียวดับอีกแล้ว
โอ้ กำเฮ้ย เป็นอะไรเป็นอะไร บอกอาการ
เครื่องไม่ เครื่องไม่ไม่ติดสตาร์ทติดยาก
เครื่องฟิตสตาร์ทติดยาก
เครื่องไม่ติดสตาร์ทติดยากครับ
โอ้ช่างเขียวครับงานเข้าอีกแล้วเจ้าเขียวมรกตนะครับ เป็นอะไรอีกไม่รู้
ร่าง
เต็มไม่เยี่ยมได้เนี่ยนะขนมเนาะ
นะ
แบบขนมเรื่องจะเกิดอาจีมุนอันนี้ได้จะ
เฮ้ยอามาอามาข้างเราตรงนี้เนาะ
ปุ๊ปุ๊ อืม
งูสเรมาหนูคือตุ คือตุแตะบ้านหนูมันจะห้อยพูดเลย
อันนี้อันนี้จีเจียแต่พอยเนาะ
โอ้โห
นี่ครับโซน
ว่าอาเดลกองมาจีนำตัวมาไรตรงนั้นเนาะ
หน่วย
อนุได้ยังไง
โซนใกล้ๆกันแต่ดินคนละอย่างนะครับดินไม่เหมือนกัน
โอ้ย
ป๋าแนนบอกว่าดินตัวเนี้ยจะเบานะครับจะเป็นก้อนเบาไม่ค่อยหนัก ขุดง่ายด้วยเนาะป๋าเนาะ แต่ถ้าโซนนาป๋าแนนนี่บอกโอ้ขุดไม่อยากเข้าเอ้า แต้มครับเสียแต้ม เอ้าทำไมล้นๆแบบเนี้ย โอ้ เท่มากเลยครับ ล้อเลย ช่างเขียวชอบครับแบบนี้ครับบังฝุ่นก็ไม่ต้องมีนะ บังฝุ่นไม่ต้องมีครับ ไฟบนหลังคาก็ไม่ต้องมี โอ้หล่ออีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ ห่างหายจากวงการไปนานนะครับนี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าไปไหนมานะครับนี่เสียแต้ม เพิ่งเห็นมาวิ่งวันนี้ครับกับป๋านวมนะ ปกติป๋านวมวิ่งหลายวันแล้วครับแต่ไม่เห็นมา เขาไปทำอะไรมาไม่รู้นะครับนี่เปลือยหมดเลยครับ บางฟงบางฝุ่นหายหมดเลย ไฟหลังคงหลังคาก็หายครับหายหมดเลย ส่วนช่างเขียวก็เดินไปเดินมาครับ <laughs> เกาหัวยิกยิก <laughs> เดี๋ยวรอช่างก่อน นี่ครับ เจ้าเขียวมรกตมีปัญหาอีกแล้วครับ เท่ดีเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้ครับ <laughs> มันดูแปลกๆลูกตาไงไม่รู้ โอ้เสียงเพราะมาก ฟรีฟรีฟรี มาแล้วครับเจ้าร็อก ซุ้มราชาเม็ดเงิน ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ